เจอแล้ว ตามจะเป็นครึ่งเดือนเลยว่าเขาไปเกิดลูกที่ไหน เจอแล้วเพื่อนๆ เจอแล้วค่ะเจอแล้วมาเกิดอยู่ในซอกขึ้นมาลูกมา ขึ้นมาเร็ว เออขึ้นมา เอามาเดี๋ยวช่วยเลี้ยงเอาขึ้นมา เร็วเร็วเร็วไหนยกดูที่ลูกมีกี่ตัวไหนมีน้องกี่ตัวลูก น่าจะสองตัวลุง น่าจะสองตัวโอ้เข้าใจมาเกิด อ่านี่แม่ดูที่มาเอามาเร็วให้แม่ดูหน่อยเร็ว มา ให้แม่ดูน้องหน่อยเร็ว มาเลยขึ้นมาเลยนวลขึ้นมาลูกมา ขึ้นมาเลย ไป น้องขึ้นมา ขึ้นมาเร็วลูก เออขึ้นมานั่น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  ขึ้นมาเร็วขึ้นมานะลูกมา มามา นี่ ขึ้นมาเร็วมาเร็ว ขึ้นมาลูกมา ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา ไป ไปอยู่ที่นู่นกันดีกว่าไปเดี๋ยวแม่ซื้อกล่องดีกว่า ไปนะ อยู่ในซอกแบบนี้ได้ไงอะน้องหายใจไม่ออก อืม ขึ้นมาลูกมา ขึ้นมาลุงไงลูกเจ้าของบ้านที่หนูอาศัยอยู่ ลุงไม่ทำอะไรหรอกลูกลุงใจดี เฮ้ยมีกี่ตัวมีสามตัวเหรอ มีสีน้ำตาลด้วย หืม หืม อืมนี่ไงเพื่อนๆดูนี่ โอ้โหตามหาจะเป็นครึ่งเดือนว่าเกิดที่ไหน เจอแล้วค่ะเพื่อนๆมาขึ้นมาลูกมาไป ไปเดี๋ยวไปอยู่ที่นู่นนะ เนอะ นะ โอ้โห